สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน พามาเบิง ว่าช้างกับแมนเนาะครับว่างัวกับแมน เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าเพิ่นสิว่าโอ้ คือสิมาใหญ่กระเดียกระดอแถวบ้านเพิ่นสิว่า นี่นะครับงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ
โอ้สะสะ
พูดนะครับเบิ่งเปรียบเทียบกับคนเลยครับผม เพิ่งคลอดลูกเด้อครับเด้องัวแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะ พูดนะครับว่าช้างกับแมนว่างัวกับแมนครับผมน้องช้างเนาะครับเนาะ ลูกแรกเด้อครับนี่ ตัวลูกเพิ่นกับ เค เอฟ สามหนึ่งนั่นแหละครับผม
เคสามหนึ่งโอ้หลังแตกเด้อเด้อ
หลังเริ่มแตกมาหญ้าแล้วครับผม นี่นะครับฮั้วเฉ่าเย่ากับที่สะสมตั้งแต่ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะพูดนะครับจิมีแม่เพิ่นงอหางแม่เพิ่น ความสูงก็ร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ นี่ครับตัวลูกเพิ่นเพิ่นจัดการ นมแม่เพิ่นได้แล้วครับนั่น
โอ้ได้แล้ว
โอ้เหี่ยวแตกครับลูกกินนมดีใจหลาย พูดนะครับ แม่ลูกลูกแม่ของแท้ครับเนี่ย พูดนะครับ ใหญ่ยาวสูงที่สำคัญก็งัวแม่นี่ก็เป็นงัวลูกแรกนะครับเด้อ ฮั้วเฉ่าเย่าก็สะสมงัว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับไว้ ทั้งลูกผู้ลูกแม่นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ลูกผู้นะครับเด้อ พูดนะครับ ความใหญ่ความยาวความสูงแม่เพิ่น ใหญ่เป็นใหญ่ยาวเป็นยาวสูงเป็นสูงนะครับเนาะงัวแม่นี่ ที่สำคัญก็คือ งัวแม่นี่เพิ่งได้ลูกแรกเด้อครับเด้อ ความใหญ่ความยาวยังสิไม่ให้เห็นอีกหลายครับนี่แม่นี่ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ก็โอ้คือสิใหญ่คักแท้ ยังสิใหญ่อีกอยู่บ่เพิ่นสิว่าเนาะครับเนาะยังสิใหญ่อีกครับผม ยังสิใหญ่กว่านี้อีกหลายเนาะครับเนาะในด้านหางเพิ่นกับเพิ่นนะครับ เกือบจูดินเนาะครับเนาะ ในด้านเชิดนี่ก็นั่นนะครับตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเลยนะครับเด้อ เชิดเป็นเชิดเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ บ่ได้ดึงเขาขึ้นยากหรอกครับผมเพิ่นเชิดเองเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเบิ่งเอาเลย งัวแม่นี่ก็ ถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งนะครับเนาะว่างัวใหญ่เป็นยังไง งัวสาวทองแรกใหญ่ซ้ำนี่มีอยู่บ่เพิ่นสิว่ามีครับนี่แหละครับตัวนี้แหละเด้อครับเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งสูงทั้งอ่างลางครับผม ศูนย์รวมความใหญ่อยู่นี่เลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ที่สำคัญก็เป็นงัวลูกแรกนะครับผม ขอบคุณนะครับ ลูกเพิ่นใส่เบือมันหล่นอยู่นะครับเด้อ เพิ่นนะครับกำลังจัดการหัวนมเพิ่นแม่เพิ่นอยู่ เงาหางนี่ใหญ่เป็นใหญ่ครับผมเบิ่งเอาเลยครับ เชื่อง ขนาดว่ามีลูกจังซี่นะครับผม เขาใกล้ได้บายได้รูปได้คำได้เนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็ได้นั่นนะครับ ปาดคือสิใหญ่คือสิยาวคือสิงามคักแถบพันอยู่อ่ะ นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับผม ความใหญ่ความยาวนี่บ่อายตัวใดเนาะครับเนาะ ในด้านลึงคอลึงท้องนี่ก็บ่อายตัวใดคือกันครับผม โพ้นนะครับ ความเฉิดของเพิ่นแม่เพิ่น ความใหญ่ความสาว ความยาว ล่วงครับฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้คอเข้าก็ดำดีนะครับเด้อ นั่นแหละครับคอเข้าเพิ่น คอเข้าดำ ถึงขาหน้าขาหลังนะครับเนาะดำเป็นดำนะครับ ดำดำจนเกินดำนะครับ นี่ครับแฟนเพจแฟนครับ มักงัวใหญ่ๆยาวๆใส่พันธุ์มาดีๆแนวนี่ก็ จังโทรมาปรึกษาฮั้วเฉ่าเย่าเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไปให้เนาะครับเนาะตอนนี้ยังบ่ทันเปิดราคาเด้อครับเด้อ วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ มาพอพอดีเนาะครับเนาะขึ้นมากะเจียวเขาคอกแล้วครับแม่นี่ ถามว่าจำนายบ่ คือเก่าครับผมจำนายคือเก่าเนาะครับเนาะพอพันมาดีๆจังซี่ก็ได้ ถ้าแฟนเพจแฟนครับของฮั้วเฉ่าเย่า มักน้ำกันมักกับฮั้วเฉ่าเย่าจังซี่เนาะครับ ก็ได้การเลยครับผม จังติดต่อมาเนาะครับเนาะเชิดเชิดเชิงเชื่อง เลี้ยงง่ายๆเนาะนี่ก็ได้การครับผมคันมักน้ำกันก็ ฮั้วเฉ่าเย่าก็จำหน่ายให้ได้เด้อครับเด้อ ตรงนี้ก็บ่สงวนสิทธิ์ไปผู้เดียวครับผม อยากให้แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าได้น้ำคือกันล่ะครับ ตัวลูกเพิ่นพอพันกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผม พอพันมาดีๆเนาะครับเนาะอยากให้แฟนเพจแฟนครับ เอาเข้าไปคอกอยู่ครับผม หัวแม่นี่ใหญ่เป็นใหญ่ยาวเป็นยาวสูงเป็นสูงนะครับเด้อ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่ว่าไอ้ตัวได้ครับผม เอาละครับขึ้นมากระทักมาโทรมานะครับเด้อบ่เปิดจะบ่ทันบ่ทันเปิดราคานะครับเด้อหัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าฮั้วเฉ่าเย่ากะ มักเป็นการส่วนตัวอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ